สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกับครูทิพวรรณกลิ่นกรุด หรือว่าครูอ้อมกันนะคะ พบบทเรียนในรายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี ในเนื้อหามีอะไรบ้างนั้น เรามาทำความรู้จักทำความเข้าใจกันก่อนนะ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
คำอธิบายรายวิชา กระบวนการจัดทำบัญชี มีอะไรบ้างที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนเริ่มบทเรียนนั้น เราจะศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติการบัญชี พศ 2543 การจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจ กระบวนการจัดทำบัญชีตามวงจรของธุรกิจบริการ ธุรกิจซื้อขายสินค้า และธุรกิจอุตสาหกรรม การจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้อง การวิเคราะห์รายการค้าจากเอกสาร การจัดทำบัญชีและงบการเงิน ตามประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจในบทเรียนนี้
เราต้องเรียนอะไรกันบ้าง องค์ประกอบสำคัญมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ หน่วยที่ 1 พระราชบัญญัติการบัญชี พศ 2543 หน่วยที่ 2 รูปแบบของธุรกิจ หน่วยที่ 3 การจดทะเบียนพาณิชย์ และการจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้อง หน่วยที่ 4 การจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน และบริษัทจำกัด หน่วยที่ 5 การวิเคราะห์รายการค้าจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง หน่วยที่ 6 กระบวนการจัดทำบัญชีตามวงจรบัญชี หน่วยที่ 7 การจัดทำงบการเงิน ตามประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หน่วยที่ 8 การยื่นงบการเงิน ตามกฎหมายต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ในส่วนของโครงสร้างรายวิชาสำหรับหน่วยที่ 1 เรื่อง พระราชบัญญัติการบัญชี 2543 ซึ่งประกอบด้วย หลักการของพระราชบัญญัติการบัญชี 2543 ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ผู้ทำบัญชี หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ทำบัญชี บทกำหนดโทษ
หน่วยที่ 2 รูปแบบของธุรกิจ แบ่งออกเป็นประเภทธุรกิจ และรูปแบบธุรกิจ ที่จะทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจรูปแบบธุรกิจยิ่งขึ้น
หน่วยที่ 3 การจดทะเบียนพาณิชย์ และการจัดการเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยเนื้อหารายละเอียดประกอบด้วย ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ เอกสารที่ใช้ในการจดทะเบียนพาณิชย์ สถานที่จดทะเบียน กำหนดระยะเวลาการจดทะเบียนพาณิชย์ หน้าที่ของผู้ประกอบการพาณิชยกิจ บทกำหนดโทษและค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนพาณิชย์
หน่วยที่ 4 การจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัด ประกอบไปด้วย การจดทะเบียนการจัดตั้งห้างหุ้นส่วน การจดทะเบียนเลิกและชำระบัญชีห้างหุ้นส่วน การจดทะเบียนการจัดตั้งบริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัด และการจดทะเบียนเลิกและการชำระบัญชี
หน่วยที่ 5 การวิเคราะห์รายการค้าจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้จะมีเอกสารในการดำเนินงานของธุรกิจและการบันทึกบัญชี การแบ่งประเภทของเอกสารที่เกี่ยวข้องและการจัดเก็บเอกสาร รวมถึงการวิเคราะห์รายการค้าจากเอกสาร
หน่วยที่ 6 กระบวนการจัดทำบัญชีตามวงจรบัญชี ได้มีการจัดให้มีการจัดทำบัญชีของธุรกิจบริการ การจัดทำบัญชีของธุรกิจซื้อขายสินค้า และการจัดทำบัญชีของธุรกิจอุตสาหกรรมอีกด้วย
ในหน่วยที่ 7 การจัดทำงบการเงินตามประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั้น จะต้องมีการนำเสนองบการเงิน ซึ่งการนำเสนองบการเงินนั้นมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการนำไปใช้ประโยชน์ เพราะงบการเงินประกอบด้วย งบฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้น และหมายเหตุประกอบงบ
และหน่วยที่ 8 การยื่นงบการเงินตามกฎหมายต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และการกรอกแบบแสดงรายการภาษีประเภทต่างๆ ประมวลรัษฎากร ซึ่งมีหลักเกณฑ์ในการยื่นงบการเงิน การตรวจสอบเอกสาร การกรอกเอกสารหลักฐานที่ใช้ในการนำส่งงบการเงิน การนำส่งเอกสาร และแบบแสดงรายการยื่นรายงานภาษีเงินได้นิติบุคคล
แล้วทำไมเราต้องเรียน เรียนรายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี เพราะการเรียนกระบวนการจัดทำบัญชี จะช่วยให้ธุรกิจมีข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้อง ทำให้วางแผนการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายและป้องกันการทุจริต อีกทั้งยังปฏิบัติตามกฎหมาย และเพิ่มความน่าเชื่อถือในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้ ประโยชน์หลักของการเรียนและทำบัญชี 1. ทราบสถานะทางการเงินของกิจการ 2. วางแผนการเงินและภาษี 3. ป้องกันการทุจริต 4. ปฏิบัติตามกฎหมาย 5. สร้างความน่าเชื่อถือ เรามาดูตัวอย่างการนำกระบวนการจัดทำบัญชีไปใช้ ว่าสามารถประยุกต์กับรายวิชาใดได้บ้าง ยกตัวอย่างวิชา ระบบบัญชี วิชาธุรกิจเบื้องต้น วิชาการบัญชีซื้อขายสินค้า วิชาการบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคล และวิชาการบัญชีเบื้องต้น
จากรายวิชากระบวนการจัดทำบัญชี นักศึกษาจะได้คำตอบของหลักการ 6 หลักดังนี้ การวิเคราะห์รายการค้า การบันทึกบัญชี การจำแนกประเภทบัญชี การสรุปผลในงบทดลอง การจัดทำงบการเงิน การแปลความหมายทางการเงิน
และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่จะเรียนกับครูอ้อม นักศึกษาพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูอ้อมหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราก็ลุยกันได้เลย